นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลีสิกขามาที่หน้า สามร้อยยี่สิบสาม เรามาดูแบบฝึกหัดในภาวะตัทธิตกันนะครับ ใครที่ต้องการจะลองทดสอบทำดูก็ทำดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาฟังเฉลย เอามาดูข้อที่หนึ่งกันนะ ข้อที่หนึ่ง ความเป็นแห่งคนผู้มีสุตตะมาก ความเป็นแห่งคนผู้มีสุตตะมากนะศัพท์ก็คือพหุสุตตะนะพหุสุตตะแปลว่าคนผู้มีสุตตะมาก แล้วก็ลงในยะปัจจัยนะครับ เรามาดูวิเคราะห์ก่อน ปัญหาข้อแรกวิเคราะห์ว่าพหุสุตัสสะ ภาโว ภาโว รูปสำเร็จจะเป็นอะไรครับ พาหุสัจจัง พาหุสัจจังนะครับ วิธีการทำตัวรูปก็คือ พหุสุตะ พหุสุตะ แล้วก็ลงนัยปัจจัยนะครับ ลงนัยปัจจัย ลบณอนุพันธ์ออกก่อนนะครับ พอลบณอนุพันธ์ก็จะได้คำว่าพหุสุตะ แล้วก็ยะ ลบสระที่สุดศัพท์ออกไปนะครับ ลบณอนุพันธ์เสร็จก็ลบสระที่สุดศัพท์ ลบสระที่สุดศัพท์ออกไปนะครับ แล้วก็มีการวุฒิต้นศัพท์จากพหุสุตะก็เป็นพาหุสุตยะอย่างเงี้ยนะครับ เขียนยะให้ติดกันเฉยๆนะครับ แล้วก็แปลงตยะนะแปลงตยะเป็นจะซ้อนจะ พาหุสุจะอย่างเงี้ยนะครับ แปลงตยะเนี่ยแปลงตยะเป็นจะ แล้วก็ซ้อนจะเข้ามาตัวหนึ่งนะก็เป็นพาหุสัจจังอ๋อก็เป็นพาหุสุจจังก่อนนะครับ พาหุสุจจะก่อน แล้วก็แปลงอุของสุนั้นเป็นอาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้คำว่าพาหุสัจจะ แล้วก็ลงสิวิภัตติแปลงสิเป็นอัง รวมกันเป็นพาหุสัจจังนะพาหุสัจจัง แปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้ได้ยินได้ฟังมามากนะครับ เรียนรู้มามาก ต่อมาความเป็นแห่งปุโรหิตนะครับ ความเป็นแห่งปุโรหิตวิเคราะห์ว่า โป โร ใช่ดิ ปุโรหิ ปุโรหิตัสสะ ภาโว โป โร หิตจังนะครับโปโรหิตจังความเป็นแห่งปุโรหิต ทำตัวรูปนะครับก็คือมาจากคำว่าปุโรหิตะแล้วก็ลงนัยปัจจัย ลงนัยปัจจัย ลบณอนุพันธ์แล้วก็ลบสระที่สุดของศัพท์ออกไปนะครับวุฒิอุเป็นโอ นะก็จะได้คำว่า โปโร หิ แล้วก็ตยะนะครับจากนั้นก็แปลงตยะเป็นจะซ้อนจะเข้ามานะครับ แปลงตยะเป็นจะ โปโร เนี่ยแปลงตยะเป็นจะ จะจะตัวแปลงอยู่ข้างหลังนะครับแปลงตยะเป็นจะ แล้วก็ซ้อนจะนะก็จะได้คำว่าโปโร หิตจะ ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอัง แล้วก็ประกอบกันก็เป็นโปโรหิตจัง นะความเป็นแห่งปุโรหิตนะครับ ต่อมาความเป็นแห่งบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ นะผู้ยิ่งใหญ่ก็อธิปติ ลงนิยปัจจัยนะครับ ก็วิเคราะห์ว่า อธิ อธิปติสสะภาโว รูปสำเร็จเป็น อาธิ ปัจจังนะครับอาธิปัจจัง ก็มาจากคำว่าอธิปติ ลงนัยปัจจัย ลงนัยปัจจัยทำอย่างไรนะครับก็คือ ลบณอนุพันธ์นะครับลบณอนุพันธ์แล้วก็ลบสระอิที่สุดศัพท์ นะพอลบสระอิที่สุดศัพท์แล้วก็มีการ วุฒิอะเป็นอาฉะนั้นก็จะได้รูปว่า อาธิ ปัตตยะอย่างเงี้ยนะครับอาธิปัตตยะแล้วก็ค่อยแปลงตยะเป็นจะนะแปลงตยะเป็นจะซ้อนจะนะก็จะได้รูปว่า อาธิ ปัจจะ แล้วก็ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็น เป็นอังประกอบกันเป็นอาธิปัจจัง แปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ต่อมานะครับความเป็นแห่งบุคคลผู้ฉลาด ความเป็นแห่งบุคคลผู้ฉลาด ก็วิเคราะห์ว่ากุศลัสสะภาโว โกสันลังนะครับโกสันลังความเป็นแห่งคนฉลาด กุศละ ลง นัยปัจจัยนะครับ ลบหน้าอนุพันธ์ลบสระที่สุดศัพท์ นะลบสระอะที่สุดศัพท์แล้วก็วุฒิอุเป็นโอ ก็จะได้รูปเป็นโกสละ โกสละยะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แปลงระยะเป็นละซ้อนละ แปลงระยะเป็นละซ้อนละ ก็จะได้รู้ว่าโกสันละอย่างเงี้ยนะครับ ตัวแปลงอยู่หลังนะครับแปลงระยะเป็นละแล้วก็ซ้อนละ ก็จะได้รู้ว่าโกสันละ ลงสีวิพัฒน์แปลงสีเป็นอังประกอบการเป็นโกสันลังแปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้ฉลาด ต่อมานะครับ ความเป็นแห่งคนไข้ มาจากคิลานะแปลว่าคนไข้ลงในยะปัจจัยนะครับ จะมีรูปเป็นอะไรนะครับคิด ล่วงหน้าไปก่อนได้นะครับ ก็เป็น คิลานัสสะ ภาโว เค ลันยัง เคลันยังนะครับ คิลานะแล้วก็ นัยปัจจัย นัยปัจจัย ลบณอนุพันธ์นะครับลบณอนุพันธ์ลบสระที่สุดศัพท์ลบสระอะที่สุดศัพท์แล้วก็วุฒิอิเป็นเอนะครับ ก็จะได้รู้ว่า เค ลา นยะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แปลง นัยะเป็นยะซ้อนยะ นะ แปลงนัยะเป็นยะซ้อนยะก็จะได้รู้ว่าเคลา อย่างเงี้ยนะครับ แปลงนัยะเป็นยะซ้อนยะ แล้วก็ในเพราะ พยัญชนะสังโยคนะครับในเพราะพยัญชนะสังโยคก็ รัสสะอาเป็นอะนะครับรัสสะอาเป็นอะก็เป็นเค ลัญญะ จากนั้นลงสีวิพัฒน์แปลงสีเป็นอังประกอบการเป็นเคลัญยัง แปลว่าความเป็นแห่งคนไข้ ต่อมาความเป็นแห่งบุคคลผู้มีใจดีความเป็นแห่งคนผู้มีใจดีนะครับ มาจากคำว่าสุหทะ สุหทะแล้วก็นัยยะปัจจัย วิเคราะห์ว่า สุห ทัสสะภาโว รูปสำเร็จเป็นโส หัตชัง นะครับโสหัตชัง สุหทะลงนัยยะปัจจัย นะแล้วก็ลบณอนุพันธ์ลบสระที่สุดศัพท์วุฒิอุเป็นโอ ก็จะได้เป็นโส โสหทะ แล้วก็ยะนะครับ แปลงทยะเป็นชะซ้อนชะก็จะได้รู้ว่าโส หัจฉะ แปลงทยะ เป็นชะซ้อนชะเข้ามาก็จะได้รู้ว่าโสหัจฉะ ลงสีวิพัฒน์แปลงสีเป็นอัง ประกอบการเป็นโสหัจฉังแปลว่า ความเป็น ความเป็นแห่ง อ๋อนี่ความเป็นแห่งบุคคลผู้มีใจดีต่อมานะครับความเป็นแห่งคนกล้า วิสารทะกับนัยปัจจัย วิสารทะแปลว่าคนกล้าหาญนะครับ วิสาร ทัสสะภาโว รูปสำเร็จเป็นเวสา รัชชังนะครับ วิสารทะ ลงนัยปัจจัย ก็ลบณอนุพันธ์ลบสระที่สุดศัพท์วุฒิอีเป็นเอ นะครับก็จะได้เป็น เวสา ระ เวสาระทะ ยะอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็แปลงทยะเป็นชะซ้อนชะเป็นเวสารัชชะ แปลงทยะเป็นชะซ้อนชะ นะครับได้เวสารัชชะ ลงสีวิพัฒน์แปลงสีเป็นอังประกอบการเป็นเวสารัชชัง แปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้กล้าหาญนะคนกล้าหาญ ต่อมาความเป็นแห่งคนผู้เกียจคร้าน กุสีทะแปลว่าคนขี้เกียจนะครับคนเกียจคร้านแล้วก็ลงในยะปัจจัย มาดูกัน กุ สี ทัสสะ เดี๋ยวก่อน อ่ากุสีทะนะครับ กุสีทัสสะ ภาโว อุทิอุเป็นโอเป็นโก สัจชังนะครับ ตัวนี้เป็นโกสัจชังนะครับมาจากคำว่า กุสีทะ ลงนัยปัจจัย ลบหน้าอนุพันธ์ลบสระที่สุดอ่าลบสระที่สุดศัพท์อุทิอุเป็นโอนะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนก็จะได้คำว่าโกสีทยะอย่างเงี้ยนะครับโกสีทยะ ตรงนี้ก็อืม แปลงทยะเป็นชะซ้อนชะนะครับแปลงทยะเป็นชะซ้อนชะเป็นโก สี อย่างเงี้ยนะครับแปลงทยะเป็นชะ ทยะเป็นชะเป็นชะตัวหลังนะครับเป็นชะ แล้วก็ซ้อนชะ ก็จะได้คำว่าโกสิชะ แล้วก็ แปลง e ที่สาตรงนี้เป็นอะอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอะอีกทีหนึ่งเป็นโก สัจชะนะเอาอีเป็นอะ แล้วก็ได้คำว่าโกสัจฉะลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอังสำเร็จรูปเป็นโกสัจชังแปลว่าความเป็นแห่งคนเกียจคร้าน ต่อมานะครับ นิปกะ ความเป็นแห่งคนผู้มีปัญญานะนิปกะแปลว่าคนมีปัญญานะ แล้วก็ลงในยะปัจจัยนะครับ ลงในยะปัจจัย ก็เป็น นิปกัสสะ ภาโว เนปกัง เนปกังนะครับ ก็นิปกะลงนัยปัจจัย ลบหน้าอนุพันธ์ลบสระที่สุดศัพท์ นะครับลบสระอาที่สุดศัพท์แล้วก็แปลงวุธินะวุธิอีเป็นเอ ก็จะได้คำว่า เนปกะ แล้วก็ยะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แปลงกยะเป็นกะซ้อนกะนะเป็นกลุ่มของกะวรรคกลุ่มของกะวรรคก็จะแปลงเป็นกะวรรคจำได้ไหมครับวิธีการแปลง เน ก็จะรู้ว่าเนปกะ นะแปลงกยะเป็นกะซ้อนกะนะได้รู้ว่าเนปกะ แล้วก็ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอัง ประกอบกันเป็นเนปกังแปลว่าความเป็นแห่งคนผู้มีปัญญา ตัวนี้ก็แปลงกยะเป็นกะนะครับ นะวิธีการแปลงก็ได้สอนไปแล้วนะครับสอนไปแล้วถ้าเป็นตะวรรคให้แปลงเป็นจะวรรคแต่ถ้าเป็นวรรคอื่นแปลงเป็นตัวมันเองนะครับ ความเป็นแห่งพ่อค้า วานิชะแปลว่าพ่อค้าลงในยะปัจจัย ความเป็นแห่งพ่อค้า วานิชสะภาโว วานิชัง วานิชังนะครับ วานิชะแล้วก็ลงในยะปัจจัย ลบหน้าอนุพันธ์ลบสระที่สุดศัพท์ นะครับลบสระที่สุดศัพท์ตรงนี้ไม่มีการวุฒิเพราะว่าเป็นสระอาอยู่แล้ว ก็เป็นวานิชยะอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นก็แปลงชยะเป็นชะซ้อนชะ ก็จะได้รู้ว่า วานิชะ แปลงชยะเป็นชะซ้อนชะเข้ามา จากนั้นก็ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็น อังประกอบการเป็นวานิชชังแปลว่าความเป็นแห่งพ่อค้า ต่อมาความเป็นแห่งอุปมานะครับ อุปมาแล้วก็ลงนัยปัจจัย อุปมา อุปมายะภาโว โอ โอปัมมัง นะครับโอปัมมัง อุปมายะภาโวโอปัมมัง ความเป็นแห่งอุปมา การเปรียบเทียบ อุปมาลงณยปัจจัย ลบณอนุพันธ์ ลบสระที่สุดของศัพท์ แล้วก็วุฒิอุเป็นโอนะครับ ก็จะได้รู้ว่าโอปมะ แล้วก็นยะ จากนั้นแปลงมยะเป็นมะซ้อนมะนะครับ ก็จะเป็นโอปัมมะ นะแปลงมยะเป็นมะซ้อนมะ ก็จะได้รู้ว่าโอปัมมะ จากนั้นลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอัง ก็เป็นโอปัมมังนะครับ โอปัมมัง ต่อมาความเป็นแห่งบุคคลผู้ละเอียดอ่อนมาจากสุขุมะแล้วก็นยปัจจัยนะครับ สุขุมะนยปัจจัย สุขุมัสสะภาโว โสขุมมังนะสุขุมะลงนยปัจจัย ก็ลบณอนุพันธ์ ลบสระที่สุดศัพท์ แล้วก็วุฒิอุเป็นโอ ก็จะเป็นโสขุมยะอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็แปลงมยะเป็นมะซ้อนมะ ก็จะได้รู้ว่าโสขุมมะเนี่ยแปลงมยะเป็นมะซ้อนมะนะครับ เป็นโสขุมมัง จากนั้นก็ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอัง ประกอบกันเป็นโสขุมมัง แปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้ละเอียดอ่อน ต่อมาความเป็นแห่งเรื่องอันจริงนะตถาแปลว่าจริงนะครับ แล้วก็ลงในยปัจจัย ก็วิเคราะห์ว่าตทัสสะภาโว รูปสำเร็จเป็นตัดฉังนะความจริง ตัดฉัง ตถะลงนัยปัจจัยนะครับ ลบณอนุพันธ์นะลบณอนุพันธ์ ลบสระที่สุดศัพท์ออกไปนะครับ ก็จะได้เป็นตถะยะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แปลงทยะเป็นฉะซ้อนจะ แปลงทยะเป็นฉะซ้อนจะนะครับแปลงทยะเป็นฉะซ้อนจะ เมื่อซ้อนมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าตอเต่านี้เป็นสระอะก็จริง แต่ไม่มีการวุฒิ เพราะว่ามีตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะครับ พอรูปสำเร็จแล้วกลายเป็นว่ามีตัวสะกดอยู่ข้างหลัง จึงไม่ต้องวุฒินะ ตัดฉะแล้วก็ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอัง ก็เป็นตัดฉัง แปลว่าความเป็นแห่งเรื่องอันจริง ต่อมาความเป็นแห่งบุคคลผู้มีปัญญาสาม มาจากคำว่าทุมเมทะนะครับ แปลว่าคน คนไร้ปัญญา คนไม่มีปัญญาครับ ทุมเมทะ ปัญญาสาม แล้วก็ลงนัยปัจจัย วิเคราะห์ว่า ทุมเมทัสสะ ภาโว ทุม เมธชังนะครับต้องเป็นทุมเมธชัง นะ ทุมเมทะ ลงนัยปัจจัยนะครับ ก็ลบณอนุพันธ์ลบสระที่สุดศัพท์ วุฒิไหมครับไม่ต้องวุฒิเพราะว่ามีตัวสะกดนะครับ ก็เป็น ทุมเม ทะแล้วก็นัยยะนะครับจากนั้นก็แปลงทยะ นะแปลงทยะเป็นชะชอเชอแล้วก็ซ้อนชะชอช้างเข้ามานะครับ แปลงทยะเป็นชะซ้อนชะ ก็เป็น ทุมเมธ ทุมเมธชะ เห็นไหมครับแปลงทยะเป็นชะ เป็นชะชอเชอแล้วก็ซ้อนชอช้าง ทุมเมธชะ ทอทงเนี่ยเป็นพยัญชนะกลุ่มตะวักนะครับก็จะแปลงตะวักเป็นจะวักนะ ตรงนี้ต้องกลับไปดูวิธีการแปลง นะครับกลับไปดู ทุมเมธชะ จากนั้นก็ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอังประกอบกันเป็นทุมเมธชังนะครับ แปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีปัญญาสามต่อมา บางครั้งนัยปัจจัย ลงมาไม่ได้มีความหมายใดเป็นพิเศษ เพียงให้สำเร็จรูปเป็นอย่างอื่นเท่านั้นนะครับ อันที่เราเรียนมาเนี้ยเป็น นัยปัจจัยที่ใช้แทนภาวะศัพท์แต่บางครั้งนัยปัจจัยก็ ก็ลงมาไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษนะครับอย่างเช่นกรุณาเยวะการุญยัง กรุณานั่นแหละชื่อว่าการุญยะ ลงนัยปัจจัยมาก็แค่เปลี่ยนรูปศัพท์นะครับตรงนี้ไม่ได้มีความหมายเป็นภาวะศัพท์ นะก็แค่เปลี่ยนรูปศัพท์ว่า กรุณากับคำว่าการุณ มีความหมายอันเดียวกันนะครับ มีความหมายอันเดียวกันก็คือความสงสาร นะ กรุณานะครับลงนัยปัจจัยก็ ลบณอนุพันธ์ออกไป แล้วก็ลบสระที่สุดศัพท์ ลบสระอาที่สุดศัพท์แล้วก็วุฒิอะเป็นอานะครับก็จะได้รู้ว่า กา การุณยะอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็แปลงนัยะเป็นยะยอหญิง แล้วก็ซ้อนยอหญิงอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้รูปว่าการุญยะ ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอังได้รูปว่าการุญยังแปลว่าความกรุณา กรุณากับคำว่าการุญยะเนี่ย ความหมายเดียวกันนะครับ ลงนัยยะปัจจัยลงมาแล้วไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษ ต่อมานะครับปัตตกาละเมวะปัตตกาลังปัตตกัลลัง นี่ก็ความหมายเดียวกัน ปัตตกาละกับปัตตกัลละความหมายเดียวกันนะครับแปลว่าเวลาอันถึงแล้วนั่นแหละชื่อว่าปัตตกัลละ ก็คือถึงเวลาแล้วนะครับ วิธีการทำตัวรูปเนี่ยก็บอกไว้อยู่นะครับแปลงระยะเป็นละซ้อนละรัสอาเป็นอะนะครับ อาจจะยังไม่เห็น ก็มาดูที่ตรงนี้ ปัตตกาละลงณยปัจจัยนะครับ ลบหน้าอนุพันธ์ออกไป แล้วก็ลบสระที่สุดศัพท์ นะครับไม่มีการบุธิเพราะว่ามีตัวสะกด ก็จะเป็นปัตตะ ระยะอย่างเงี้ยนะครับพอได้คำว่าปัตตะการะยะแล้วก็แปลงระยะเป็นละซ้อนละเข้ามา ก็จะได้รูปว่าปัตตะ ปัตตะการะยะ ใช่กาละ แปลงระยะเป็นละซ้อนละ จากนั้นก็ รัสสะอาเป็นอะนะครับทำให้เสียงสั้นลง นะรัสสะอาเป็นอะ จึงเป็น ปัตตะ กะละจากนั้นลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอัง ประกอบการเป็นปัตตะกะลัง แปลว่า เวลาอันถึงแล้วนะ เวลาที่ถึงแล้วนะก็คือถึงเวลาแล้วจะให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงเวลาแล้ว ว่าปัตตะกะละ เอาละวันนี้นะครับก็เห็นสมควรแก่เวลานะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุขิตาโหทะทุกขามุจฉทะ